เลยบอกให้เขารอดีกว่า เดี๋ยวเขางงไง รอก่อน เช่นในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด หมุนรหัสเลยนะครับ
ครับผม ครับ
นะครับ เพราะว่าการเปิดห้องนะครับ ข้างในห้องนี้มันยังเป็นห้องอีกสามห้อง วันนี้เราจะเปิดให้ดูเฉพาะห้องของกลางที่เป็นห้อง
ได้แต่ว่า
เราจะมี
มากเกินไป
การรับการ
ของกลางที่เราจัดเรียงไว้ จะจะนำไปตรวจสอบ นะครับก็เราตรวจจากว่าช่วงวัน ในคดีรายใหญ่ซึ่งกองเนี่ยตามหลักแล้วในระบบการเก็บคดีเนี่ยเราต้องอยู่ใน